สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอิมอีคันที่จากรถใหม่ป้ายแดงอีซูซุค่ะ วันนี้นะคะอุ๋มอิ๋มอยู่กับเจ้า X Series นะคะ 2 ประตู speed นะคะ ตัวเตี้ยตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2024 เลยนะคะ ตัวนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวบิ่มพาไปชมนะคะ ปี 2024 รถรุ่น X Series จะมีสีดำกับสีขาวนะคะ สีเทาลัมโบเนี่ยจะไม่มีนะคะ นี่เลยไฟหน้านะคะเป็นแบบ LED เดี๋ยวหมิมเปิดต่อไฟให้ชมค่ะนะคะ นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะออกกับไฟเวลาเราเปิดไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยจะออกตรงนี้เลยนะคะ สวยงามมาก ด้านล่างนะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะ รอบนี้เนี่ยเขาทำเป็นเหมือนคล้ายๆ เหมือนลาย Kevlar ออกมาด้วยนะคะนี่ ตัดกันหล่อมากลงตัวสุดๆนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้า ตัวเขี้ยวตัวนี้เป็นสีดำตัดแดงนะคะ โลโก้ Isuzu ค่ะ แล้วก็ตัวด้านบนตรงนี้นะคะ สติกเกอร์คาดค่ะ ก็จะเป็นตัว X นะคะ นี่ก็คือทุกคนเห็นบนท้องถนนก็จะรู้เลยว่านี่คือ X Series แน่นอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวล้อนะคะอัลลอยสีดำขอบ 16 นิ้วค่ะ ยาง Bridgestone นะคะ เบอร์ 215/70 R16 ค่ะ เป็นสีดำสวยๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ตัว X นะคะ ตรง ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีออกตรงข้างหูกระจกด้วยเลย ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวชุดสเกิร์ตมาให้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตที่แต่งมาให้เลยจากทางโรงงาน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะนะคะ ก่อนที่อุ๋มอิ๋มจะพาไปดูด้านในเนาะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นไฟ LED มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ Triple Armor นะคะ นี่ใส่มาให้อย่างนี้เลย โลโก้ Isuzu สีแดงค่ะ D-Max นะคะ มาจากทางโรงงาน ส่วนด้านหลังทุกท่านค่ะ ตอนนี้คือจะเป็นการดีไซน์แบบใหม่นะคะ นี่ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ หล่อมากนี่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆ เหมือนรังผึ้งเลยเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ โลโก้ X Series ด้านท้ายค่ะนะคะ นะคะ ตัวนี้ก็จะมีหน้าจอพร้อมกล้องมองถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ๋มอิ๋มพาชมด้านในค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไปได้เลยเดี๋ยวเราเริ่มจากข้างแผงประตูเลยนะคะ ก็จะเป็น ตัวที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดแดงนะคะ กระจังหน้า ขอโทษทีค่ะ คอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดแดงเหมือนกัน เบาะก็จะดำตัดแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมมาให้นะคะ นี่ ตัวเตี้ยเนี่ยจะมีแค่เฉพาะเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวดูตรงกลาง จะบอกว่าตรงหัวเกียร์ลูกค้าค่ะ ตรงเกียร์นะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีสีแดงตัดมาด้วยนะคะ คือเป็นสไตล์ X Series จริงๆอ่ะดำตัดแดงทั้งคันเลยนะคะ หน้าจอก็มาให้ขนาด 8 นิ้วพร้อมกล้องมองถอยหลังมาให้นะคะ นี่ก็จะเป็นการนี่เดี๋ยวอุ๋มเปิดตรงนี้ให้ดู ตัวนี้เราก็จะแถมเบาะแคปให้ด้วยนะคะ แถมกระบะ liner เบาะแคปคิ้วกันสาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้แบบครบเซตเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว X Series 2 ประตู speed คันนี้นะคะ ชอบสีดำหรือชอบสีขาว request มาได้ค่ะ อุ๋มอิ๋มทำราคาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ทัก inbox มาหาอุ๋มอิ๋มได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0655247877 ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ